Bikini News.
สวัสดีค่ะ พบกับมันตาในรายการ Bikini News เซ็กซี่ แต่ไม่ไร้สาระค่ะสำหรับวันนี้มันตาจะพาทุกท่านไปชมสมาร์ทรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กกระทัดรัดที่หนุ่มๆขับได้ สาวๆ ก็ขับดี แต่รุ่นนี้มีความพิเศษอยู่ที่มีลายน่ารักน่ารักด้วยนะคะ ส่วนจะเป็นลายไหนนั้น เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
Smart ค่ายรถยนต์เล็กในเครือเดมเลอร์ได้เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ที่มาพร้อมชุดแต่งสวยสดใส อย่าง Smart Fortwo Electric Drive Disney Edition รถยนต์จิ๋วสีสันจากตัวการ์ตูนยอดนิยมจากค่ายดิสนีย์ที่ทุกคนต้องรู้จัก โดยรูปทรงตัวถังรถยังคงดีไซน์ของ Smart Fortwo โฉมก่อนหน้า ส่วนสีสันนั้นทาง Smart เลือกใช้โทนสีแดง สีดำ สีเหลือง และสีขาว ซึ่งเป็นสีหลักของตัวการ์ตูนชื่อดังของดิสนีย์อย่างมิกกี้เมาส์นั่นเอง ด้านในก็ตกแต่งด้วยโทนสีแบบเดียวกัน อีกทั้งบนพรมปูพื้นก็ยังปักข้อความ Edition Disney เอาไว้ด้วยค่ะ โดยดีไซน์ดังกล่าวเป็นฝีมือการออกแบบของ Brabus สำนักแต่งคู่บุญของเครือเดมเลอร์นั่นเอง ด้านระบบขับเคลื่อน Smart Fortwo Electric Drive Disney Edition ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง 20 แรงม้า แรงบิด 130 นิวตันเมตร จ่ายกำลังด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 17.6 กิโลวัตต์ ทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 11.5 วินาที ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 125 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยการชาร์จต่อ 1 ครั้งใช้เวลา 7 ชั่วโมง จะวิ่งได้ระยะทาง 145 กิโลเมตรค่ะ Smart Fortwo Electric Drive Disney Edition เป็นรุ่นพิเศษที่ถูกผลิตมาเพียง 40 คันเท่านั้น และมีจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นที่เดียวอีกด้วย โดยมีราคาค่าตัวราวๆ 3.9 ล้านเยน หรือประมาณ 1.2 ล้านบาทค่ะ
น่าเสียดายแทนแฟนๆการ์ตูนดิสนีย์ชาวไทยจริงๆเลยค่ะ ที่ไม่ได้ครอบครองรถรุ่นนี้ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณชุดบิกินี่สวยๆจากแซน และขอขอบคุณโรงแรม A1 พัทยาที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆแห่งนี้ค่ะ และสำหรับในวันพรุ่งนี้กับรายการ Bikini News จะเป็นสาวๆคนไหนคอยติดตามกันให้ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้หมดหน้าที่ของมันตาแล้วค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ